ว้าย ฉันมัดไว้ให้อยู่ ใช่ไหมฉันยอมตาย มัดให้อยู่ มัดไอ้เมดเบนอยู่
ตบอยู่ตบอยู่
เออ
อุ้ยโดนไอ้เหี้ยไมดัสไอ้สัตว์
นี่ฉันมัดได้แล้ว โอ้ยฉันโดนอ่ะ เออ อันตีก่อนตาย เออ ได้ไหม
ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เออ เออ
ไปไหนอะเหี้ยไม่ให้กูกลับ
แจ็คแมว สวัสดีครับอยู่กับ support สาวผมยาวป่าบาครับ วันนี้ เป็นเจ้าชายกบครับผม <laughs> เป็นผู้ชายครับ ตามหารักแท้ ตามหารักแท้ครับผม ใบหม่อนเล่นร่างอะไรอ่ะ อุ๊ย เธอเป็นไอ้นี่ปะ เป็นเจ้าหญิงปะ ชื่ออะไรนะเทียน่าปะ
เทียน่า
ใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยชุดสีเขียว ผิวสีเข้มๆอ่ะ
อืมเป็นเทียน่าไปเลย
เออ
เทียน่าใส่อะไรไว้ข้างหลังอะคะน่าจะหนัก
เทียน่านี่ฉันเป็นเจ้าชายกบ เดี๋ยวตอนที่เรามาเจอกันเราจะแบบมา featuring กันอย่างเมามัน
ตืดตืด
ว้าย
เฮ้ย
ใส่ได้
เหี้ยล่างโดน
ไปไม่ได้ไปฟาร์ม
วอร์ดดิวอร์ดฟ้าดิ ให้คลิปแก้เลย กระชากแม่งเลย
นี่เนี่ย โอ้แล้ววอร์ดอันนั้นด้วย
ลากเข้าป่า
เอ้ย ติดคลิปเราตัวหนึ่งอะ ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้ คลิปตัวนั้นใช่ไหม
ว้ายเหี้ย ฝั่งนู้นมีเดโวด้วย เกือบตายแล้วกู
ต้องรีบเล่นก่อนมันเวลสี่เนี่ยรู้ปะ
สัตว์กดผิด
ยังไม่มีเสกเลยอะ
โอ้โหตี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 
เออ
โอ้โหชิบหายละ
โอ้โห มันยิง skill สองมันฮิวเลือดได้อะ เอายาไหมยาเลือดไหม
มาก็ได้นะ
เอา ซื้อมาให้ละ
มาเดี๋ยวจะเอากินเอกใส่เลยใส่เลย
เอากดกด
อ๋อไม่ใส่ให้เลย
ยังไม่มีจับเลยนะ
อุ้ย เหี้ยมึงสั่งแอปเปิลมาอีกลูกเหรอไอเด็กเหี้ย
ถอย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 
คลิปเยอะคลิปเยอะไม่ได้คลิปเยอะ
ยังไม่เวลไอ้นี่เลยอ่ะ มาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย น่ารำคาญว่ะ
อีอีเจ้าหญิงไล่คิวเอาไล่คิวเอาเจ้าชายมึงจะตายห่าแล้ว
<chuckles>
ไม่เป็นไรทีมไฟท์เราออดีกว่าอยู่แล้ว
มันอยู่คนเดียวนะเนี่ยเอาไหม
มันมีสตันนะดิเอาเดียวดิ
อยู่คนเดียวก็เป้านิ่งไปเลย
เออได้ป่ะได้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  มันมาแล้วระวังมันแรงมาก เฮ้ยมันมาแล้วอะ โอ้โห
หืมไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหป้อมไปยิงตัวนั้นไอ้เหี้ย
อุบาทเวลสามอยู่เลยตายสามตัวแล้วเนี่ยอะไรวะ
มันมีทีซีสองตัวจับยากอาจจะต้องอัพเสกนำแล้วเลียไม่ได้เลียโดน
เออ
อืมเสกนานๆดีกว่า
skill สองใช่ไหม
เออหนึ่งสองอ่ะสามไม่ได้เล่นหรอกตาเนี้ย มีตัววาร์ปอะมีตัววาร์ปอะจับแม่งดิอุ้ยเหี้ยเยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไว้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 
เมดเบนป่ะเมื่อกี้
เมดเบนเมดเบน warp มาเดโว
มีเพนกับเดโว
น่าจะมาล่างหมดเลย
มาทั้งคู่ไม่เกิดทั้งคู่ได้หมดเลย
ฉันยังไม่มี ulti เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันน่าตายมากเลยเลือดแค่นี้
เอาเดโวก่อนได้ เดโวได้ทันเลยทันที
เออ เอาเดียวดิไอ้แค่นี้ก่อนแล้วกันมันเล่นใบหม่อนน่ะ
นี่ฉันมัดให้แล้ว ฉันมัดไมดัสแล้วโอ้ย
อ๋อข้างหลัง
เฮ้ยช่วยด้วย
ข้างหลัง
โอ้ยฉันฉันป้อมยิง
โอ้ยนิดเดียวเองไอ้เหี้ยเสียดาย
ฉันไม่มี skill ฉันเสียใจจ้ะ
แล้วทำไมมันหุบมังกรงั้นนะมันไม่กลางมังกรออกอ่ะ
เอา
โอ้ย
แม่กินเอกอะแรง
มันเล่นไม่เป็นไม่ได้ไอ้เหี้ยกามิคาลามิตี้อ่ะ
เฮ้ย ตัวจริงด้วย เอ้ากูจะช่วยไงล่ะช่วยไม่ได้ปะ เยอะอะกลับก่อนไหม
กลับดิกลับดิ บังคับงูยิงป้อมไว้นะ ได้ป้อมแล้ว
โอ้โหมันตีแตกเลย
โอ้ยเหี้ยมันรีบแก้เลยอ่ะ งานจัด
ที่สุดอะ
ต้องทิ้งอ่ะไปเถอะไปไม่ไหวหรอก
โอ้ยต้นไม้งอกตรงนี้อุบาทปะ
เราไม่มีวอร์ดอะมืดอะ
เมื่อตีวอร์ดส้มหมดอะเมื่อกี้
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้
ตายคู่อ่ะ
โดนมันอันติมันอะ โอ้ย เจ้าหญิงมาแล้วเจ้าชายทำเพี้ยอะไรไม่ได้เลยตาเนี้ย ไม่ช่ำเลยอ่ะตัวเนี้ย เล่นวิทเลงจะง่ายกว่า เฮ้ย
อืม
โอ้โห ห เธอแบกเลยนะไปหมดฉันทำอะไรไม่ได้จริงว่ะตอนเนี้ย ตายสี่ตัวละ
ไม่หรอกลูก นู่นเลย แพนด้า
ตีป้อมตีป้อมกัน เอานั้นไปตีป้อมเดี๋ยวฉันอันติเลย ระวังเดโวนะ ไอ้นั่นมา
ไม่ได้มาแล้ว
ไมดัสมา ว้าว ฉันมัดไว้ให้อยู่ ใช่ไหมฉันยอมตาย โอ้โอ้วิ่งโคตรไวเลยอะ เตะ เอาเตะไม่โดน อ้าว
โอ้
เออ โอ้ย อะไรกันนักหนา เธอฉันไม่มีวาร์ป
เราดันกลางโอเคเพื่อนจะดันกลางดันกลางไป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 กลาง
ฉัน ฉันจะอันติอ่ะ ฉันจะอันติ เอาป้อม อยากได้ตังค์ เฮ้ย เอ้า ลาดว่ะ
ไม่เป็นไร มันไม่ว่าหรอก
ให้ฉันบ้างเถอะ ฉันได้รีมานานแล้วฉันออกไอ้นี่
โดนอะไรวะเมื่อกี้
สตัน
โดนสตันเป๊ป
ตรงอยู่อยู่ตรงเนี้ยไอ้ตัวหินนะเป๊ปอะเออ
ฉันได้รีมานานแล้ว เดี๋ยวฉันออกบิงต่อ
อ๋อ
เออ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  นี่ กูมัดเลย กูมัด ตีตีตีเออ
อื้อฮือไม่น่าเลยว่ะดูดเลือดไม่ทัน
แล้วมันรู้ได้ไงวะ ว่าตรงนี้ก็ไม่มี
เปิดวอร์ด
นี่ ตีป้อมเลย ลุมตี อุ๊ยเจ้าหญิงกับเจ้าชาย
เปิดกูไม่ตายโดนไปหมดอัญเชิญมังกรอะเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
อืม
<chuckles>
คารามิตี้อันติ
ไปหมอนแม่งอัญเชิญปุ๊บต้นไม้แม่งหายหมดเปิดวิสัยทัศน์ <chuckles>
<chuckles> บึ้ม
เปิดวิสัยทัศน์เชียว ฉันเห็นทุกอย่าง
ไม่มี
อุ๊ย มันแก้ไอ้นี่ฉัน
ม้วนกันอยู่นั่นน่ะเลิกม้วนกันได้แล้ว
เออ อุ๊ยฉันได้พันสามแล้วเดี๋ยวฉันออกบิงก่อน
เฮ้ย กีเน็ก
เออโดน
อ้าวตายเองไอ้กีเน็ก อ้าวไม่เตะอะ
เอ้าไม่ ไม่เตะว้ายเหี้ยแล้ว
แพนด้า อ้าว
เอา
เฮ้ยแพนด้ามันงงอะไรอะ มันไม่เตะอะเมื่อกี้ เฮ้ยมันแม่งกีเน็กตายแล้วน่ะ
เออ
ไม่นั่นเปล่ามันอาจจะเรียนคูดาวไหม
กำลังไปเอ้ย ล้าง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 อ้าว
โอ้ตายเหี้ย
โดนเลยอ่ะ หลังมาดิ
โถ่เอ๊ย เดโวรอดเฉยเลยว่ะ แก้วอร์ดด้วยนะตรงเนี้ยน่าจะมี
เออ
ตรงนั้นอะ
โดนก่อนเลย โอ้โห แล้วเล่นเป็นด้วยไงเป๊ปอะโยนไปตันรวมกัน
โอ้ยเหี้ยตายหมดทีมไอ้เหี้ย
ตันมันเยอะอะต้อง บี เค บี อะตอนเนี้ย เออกูโดน
อ๋ออย่าไปทีละคนตาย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 ได้ได้ใช่ว่าได้
เออฉันมัดไว้ให้ได้แค่นี้
อืม โอ้ยคีเด็กข้างหลังพี่
เฮ้ยหลังมากิเนก
พี่พี่เด็ก
โอ้ โอ้เตะไม่โดนด้วย โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สระวัง
นี่ไงนี่ไง
เออเออเอามันก่อน เอามันก่อนได้ไหม
นี่ไงเหี้ยเกือบตายกูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เบมอนดูเจ้าชายกบ
<chuckles>
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เห็น
<laughs>
Phoenix ได้ไงวะมันมันทำไมเห็นมันนะเมื่อกี้
มันไม่ได้หายตัวไง
มีบอร์ด
อ้าวเหรอ
อ้าวเหรอ
มันมันวิ่งมาเฉยๆ
ตอนนั้นไม่ได้มีบอร์ดฟ้าอยู่เหรอตอนนั้นอะ
ไม่มี
อ๋อก็นึกว่าเออเห็น
ไม่มัน
เฮ้ย
ว้า มัดไว้ ว้ายเตะออกลิ้นกูขาดเลย
ไม่ถอย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มัดได้อยู่ มัดไอ้เมดเบนอยู่
ตบอยู่ตบอยู่
เออ
อุ้ยโดนไอ้เหี้ยไมดัสไอ้สัตว์
ได้ไหมได้ตายหมดเนาะ
ตายหมด เป็นไงปากหวอดฟ้าแบบกวนส้นตีนด้วยปากแบบตรงขอบอะดูดิ
<laughs> ไหน
ปากแบบกวนส้นตีนอะปากแบบตรงขอบป้อมแม่งเลยอะมึงออกมามึงโดนอย่าให้มันรวมครบอย่าให้มันรวมครบตัดมันเออตัดมันให้ตายโอ้โหไอ้เหี้ยเบดเมลอย่าให้มันรวมได้เออ
ไอ้มานาหมด บิงไปมานาหมดอ่ะโอ้
เก็บแม่งทีละคน ไปเติมมานาไปเติมมานาเดี๋ยวมันเกิดไปเติมมานาดิ
ได้ไหม ก็บิงหนีเลยไง
กิเนกไอ้เมดเบนจะเกิดแล้ว
เฮ้ยกลางโดนนะนะ
ใช่ใช่ใช่กิเนกวิ่งตามแหละ ไม่หมอนมีอันติปะจัดสวยไอ้เหี้ยโดนขาด
เอ้ย นี่ฉันมาได้แล้ว โอ้ยฉันโดนอ่ะ เอออันติก่อนตาย เออ ได้ไหม
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
เออ เออ
ไปไหนอะเหี้ยไม่ให้กูกลับ
แหมกำลังไปช่วยเพื่อนเลย ฉันก็วาร์ปแล้วนะเมื่อกี้ กดยกเลิกเลยรีบบิง
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับมึงก็ตายเสียแค่นั้นแหละใช่เปล่า
<laughs> เออ
ง่ายๆไม่ให้กลับมึงก็ตายเหี้ย
เมื่อกี้รู้แล้วว่าไม่รอด ปักอันติเลย ตายก็ตาย ขอทิ้งอันติไว้หน่อย มันไม่เคยดูอ่ะ แบบเฮ้ยว้ายแพนโดน แพนโดล่า แพนโดอะ อุ๊ยเธอไม่ได้เธอว้ายโอ้ย
โอ้ อุ้ย
พันหก ไม่มีใครมี บี เค บี เลยนี่ป่ะ
อะไรเตะไม่ได้ดิเจอกูเกี่ยวดิเหี้ยโดดไม่ได้ไงขามันโดนยึดอยู่กับพื้นอ่ะโซ่มัดไว้กับพื้นไง
<laughs> เลียเลย เฮ้ย
เฮ้ย มาวอร์ดมันมาปักงี้ใช่ไหม เรียบร้อย
มาต่อ
เรียบร้อยไปเข้าคอง
สบายใจละ
อีดอกนกคาราบิตี้เฉียวได้ไปเฉยดีอย่างโง่เนี่ย
แพนด้ามันเจ็บเลยเพื่อนมึงเคลียร์ช่องนี้
เออ อุ้ย ดูดูพิมพ์ต่อว่ะ
มันจะพิมพ์
นี่ไงมีวอร์ดปลาตรงนี้ เฮ้ยมันไปนู่นว่ะ
ไปตัดคลิป กูก็แทงป้อมไม่เป็นไรกูแทงเอง
เดี๋ยวมึง
กูแทงเลยงั้นน่ะ ถึก
แต่น้าบอกกูเก็บเอง
อ้าวจบ อ้าวดึงไปแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยจะตายแล้วอะอะไรวะ
อ้า นันติจะไม่มีจะจะเล่นยังไง
ไอ้เหี้ยนั่นมีของขึ้นไปตีบ้านเลยก็ได้นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ เอ้า
เอ้ย
ช่วยมันช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย ต้องเล่นแล้วเออสวยไม่มันสวยดีมาก
โอ้ยฉันมาได้แล้วว้ายฉันโดน เม็ดเบนเล่นง่ายเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่เห็นอะไรเลยกูเห็นแต่มาฟัน
<laughs> เห็นอะไรเขียวๆ
ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้กูเห็นแต่มาฟัน
อ่าค่ะ
เห็นแต่แบบอะไรเขียวๆไม่รู้เต็มไปหมด
เออ เฮ้ยเกมออกไอ้เหี้ย
ลิงเด เรนดี้
เอ้ยอะไรวะน่ะแพนด้าออกมา
เหี้ย จอเขียวไปหมดเลยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยด้วยมั่วไปหมด
เมดเบนมันเล่นง่ายเนาะแค่บิงมาอันติ
บอกแล้วจะโดน
ฉันตายเลย
Hellbringer ตายได้แม่งโดนอัญเชิญอะแก้หมดอะ
อืมจะเอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
ลิงเดโอ เรนดี้
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย โอ้โหไปเลย
อู้จบแล้วเอาโหวตโหวตให้ใครให้ใบดีกว่าใบเลิศ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ ของที่แต่ละคนออกนะคะเล่นตามได้นะคะแต่อย่าเล่นตามอีเจ้าชายกบนะอุบาท